สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาท ขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับแต่ก็ ไม่สกปรกเท่าไหร่เลยครับท่านก็ยังเงาเงาเวียบเงาวับอยู่พอสมควรนะครับท่าน พูดผิดพูดถูกนี่อะไรก็ไม่รู้ครับท่านผมก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเลยพูดไม่เก่งครับขอโทษขอไปพี่ๆเพื่อนน้องท่านด้วยนะครับไม่ได้เจตนาที่จะ ไหว้ใครนะครับท่านไหว้ตัวเองนี่แหละครับท่านเพราะถูกต้องแล้วมันเป็นจริงๆครับเป็นมาแต่เกิดนะครับท่านไม่ใช่ว่าผม ดัดจริตให้มันเป็นแบบนั้นนะครับขอโทษขอไปพี่เพื่อนน้องๆด้วยนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนเป็นไงครับเนี่ยลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ย คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดจ๋อไหมคมชัดจ๋อมากครับท่านสวยงามมากนะครับท่านรอยดำปีมีนิดนึงครับคือยังไม่ได้ทำการล้างครับท่านไม่ใช่ไม่มีนิดเยอะเลยนะครับพูดตรงๆครับ เห็นชัดเจนอยู่นะครับ มองเหลี่ยมไหนก็เหมือนกันครับ แต่ก็สมบูรณ์แบบนะครับเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนอะไรมากมายครับท่านมีอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับบรมรูปพระองค์ท่านครับ มาดู ขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างขอบเฟืองเหรียญนี้ โอ้ โอ้โหครับพลิกขึ้นมาไม่เห็นมีอะไรเลยครับสบายๆเลยครับสวยงามมากครับขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้ครับ ขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญสิบบาทนี่จะสั้นกว่าเหรียญสองบาทเยอะนะครับท่านสำหรับเหรียญสองบาทนี่ยาวกว่า ท่านเปรียบเทียบดูก็ได้ครับ ไปเปรียบเทียบดูเลยครับว่ามันใช่หรือเปล่าผมจะโกหกท่านหรือเปล่าครับ สวยงามเหมือนกันนะครับแบบนี้ครับ สุดยอดทีเดียวนะครับ สำหรับขอบเฟืองสลับเรียบเนี่ย มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับเนี่ย นี่ครับด้านหลังครับชัดเจนนะครับ ประเทศไทยครับ อักษรบิวครับสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับ จะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับท่าน สองห้าสามสองนี้นะครับท่าน โอ้โหครับ ปีนี้จำนวนการผลิตเยอะพอสมควรนะครับท่านไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับท่าน ส่วนตรงกลางนี่คือไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับอย่างแน่นอนครับสำหรับปีสองห้าสามสองเนี่ยจำนวนการผลิตเยอะพอสมควรครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับเนี่ยพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับแต่ต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยหรือว่าสิบบาทอาราบิกนะครับ อีกจุดหนึ่งคือตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหม นี่ครับมันเหมือนกับเหรียญไส้แตกอะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยนี่ครับที่เห็นเป็นทั้ง เหรียญเลยครับเนี่ย ผมเคยเจอนะครับ แบบนี้ครับ พอผมเอามาจากลูกค้านั่นแหละครับ แตกแต่แตกเยอะกว่านี้ครับพอผมยกขึ้นเอาขึ้นมาผมแปลกๆผมเลยเอามือแตะแตะ แตะแตะลงไปครับหลุดออกไปจากกันเลยครับท่าน ไม่น่าจะเป็นไปได้ครับหลุดออกไปแล้วผมหัวเราะตัวเองอยู่อะไรวะเนี่ย มัน มันเป็นยังไงถ้ามันเป็นรอยแตกแบบนี้ ถ้าผมรู้ว่ามันมีราคาจริงๆนะตอนนั้นผมไม่ทำหรอกครับ เมื่อก่อนนี่พูดง่ายๆคือนานมากๆแล้วนะครับก่อนที่ผมจะเข้าวงการมาครับแต่ตอนนี้รู้แล้วครับไม่กล้าที่จะทำแล้วนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสองนี่แหละครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านพอดีพอดีครับท่าน หนึ่งร้อยล้านพอดีพอดีนะครับสำหรับปีสองห้าสามสองเนี่ย ในระดับ บี เอ็น ซี เขาให้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเลยนะครับท่านสูงเอากันนะครับเนี่ย ทั้งที่ผลิตตั้งร้อยล้านเหรียญครับ แต่เขาให้ราคาอยู่ที่หนึ่ง ร้อยยี่สิบบาทเลยนะครับ ในระดับ บี เอ็น ซี นั้นตกอยู่ที่เหรียญละสี่สิบถึงห้าสิบบาทเลยนะครับ